สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งอันนี้คือสกู๊ปจับผิดภาพยนตร์กันนะครับ คราวนี้ก็อยู่หนังโปรดของผม Predator นั่นเอง ก็อย่างที่บอกไว้ทุกคลิปนะครับว่าการจับผิดครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ discredit หนังอย่างใดยังไง Predator ภาคแรก ก็เป็นหนังผมชอบมากๆผมสนุกกับหนังภาคแรกมากๆแต่แน่นอนว่ามันก็มีจุดจับผิดเล็กๆน้อยๆรวมถึงจุดจับผิดใหญ่ๆให้สนุกกันเล่นๆนะครับ ไม่เห็นข้อจำกัดของหนังในยุคสมัยนั้นด้วย แล้วก็มีข้อผิดพลาดฮาๆในบางฉากนะครับ ก็มีการ spoil ตัวละครบางส่วนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเพราะว่ามันมีตัวละครตายเนาะ แล้วก็บางฉากอาจจะมีภาพความรุนแรงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดด้วย ก็มาดูกันเลยนะครับ ไอฉากตอนต้นเรื่องที่กลุ่มของอาโนเนี่ยจะไปถล่ม ไอที่ปรึกษารัสเซียโดยถูกหลอกว่าไปช่วยคนเนี่ย หลังจากถล่มทหารตายเรียบเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีช็อตหนึ่งที่ ตัว ดิลอนเนี่ยกำลังโต้เถียงกับแอนนาใช่ไหมแล้วไหวโต้เถียงเนี่ยแล้วเมื่อสังเกต background ดีเนี่ยตรงศพทหารที่นอนตายเกลื่อนอยู่เนี่ยมีอยู่ศพหนึ่งเท้ากระดิกเท้าขยับคือ นั่นแหละเบื้องหลังเขาคือคนเอามานอนเป็นศพไม่เฉยนะครับแต่ว่าเขาควรจะนอนเป็นศพไง acting เป็นศพไงนี่คือแบบขยับขาชัดเจนนะครับสงสัยศพตายแล้วขากระตุกอยู่มั้ง แต่เป็นว่ามันเห็นชัดเจนอยู่นะครับแต่ละคนอาจจะมองข้ามได้เพราะว่ากล้องมันแพนเร็วอยู่นะครับ
¡Suéltame! ¡Vuelves a tocar, cerdo, y te voy a cortar los huevos!
Es un largo camino. ¡Hazlo más!
2ในตอนท้ายเรื่องตอนที่อาโนเนี่ยสู้กับ Predator ตัวต่อตัวนะครับ Predator นี่คือแบบนับถือว่าอาโนทำให้บาดเจ็บได้ก็เลยสู้ตัวตัวแน่นอนว่าอาโนนั้นหนีพอสู้ไม่ได้นะครับโดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวและช็อตที่หนีเนี่ยตอนแรก Predator มันยังไม่กางใบมีดซ้ำเราเจอว่ามันกางใบมีดตอนท้ายเพื่อจะสังหารอาโนใช่ไหมแต่ย้อนกลับไปช็อตก่อนหน้านี้ตอนที่อาโนกำลังเข้าไปในกับดักและ Predator ตรง background เนี่ยเราเจอมีดมันกางอยู่แล้วแต่ช็อตต่อมาเนี่ยมีดกลับหุบเหมือนเดิมแล้วก็กางขึ้นมาใหม่นะครับมันเป็นช็อต continuity ไม่ตรงกัน ซึ่งไอ้ continuity เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของหนังที่บางช็อตอาจจะไม่ตรงกันเวลามีการเปลี่ยนฉากไปเปลี่ยนมุมกล้องกันเนาะ ซึ่งผมก็ไม่อยากใส่มาเยอะผมจะใส่ในจุดที่มันเห็นตรงๆนะครับว่ามัน continuity ผิดพลาดจริงๆนะครับ3ยังคงอยู่กับ continuity ที่ผิดพลาดตรงๆเหมือนกันนะครับย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่อาโนเนี่ยเริ่มโต้กลับ Predator ได้แล้ว แต่ปรากฏ Predator มันก็เหมือนซ้อนแผนไงมันแอบลอบเข้าข้างหลังอาโนก็ใช้ระเบิดแสงเนี่ย ทำให้ Predator เนี่ยตาพร่าชั่วคราวแต่มันก็ยังพอเห็นอาโนอยู่ก็เลยยิงเลเซอร์ไป ตรงบริเวณไม้ที่อาโนกำลังกระโดดเกาะแล้วเจอว่าก่อนที่อาโนเนี่ยจะเกาะไม้ตัวไม้รูปทรงไม้เนี่ยมันจะเป็นไม้โค้งๆใช่ไหมแต่ช็อตต่อมาตอนที่อาโนจับไม้สตันแมนอาโนอ่ะแล้วไม้มันโดนยิงมันกลับเป็นไม้ตรงเฉยเลยนะครับคือช็อตมันต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น continuity ที่ไม่ตรงกันอย่างชัดเจนนะครับ 4 นี่ก็คือ continuity ที่ผิดพลาดอย่างมหันต์มากนะครับ ก็ย้อนกลับไปอีกแล้วนะครับ ตอนที่อาโนเนี่ยจะลอบโจมตี Predator ในตอนกลางคืน วงเล็บไว้เลย กลางคืน มีเพียงไฟที่ส่องสว่างที่อาโนจุดทิ้งเอาไว้ อาโนก็เหมือน ทาโคลนแล้วก็เกาะกับต้นไม้เพื่อลอย Predator มาใช่ไหม แต่มีช็อตหนึ่ง Predator กระโดดลงมาแน่นอนว่าเทคนิคล่องหนในฉากนั้นค่อนข้างแย่ แต่เราเห็นว่าตรงท้องฟ้ามันเป็นท้องฟ้าตอนเย็น พอย้อนกลับไปก่อนนี้ตอนที่อาโนเนี่ยชูไฟล่อ Predator เนี่ยมันคือตอนคืนแล้วคือมันมืดตึ๊บมันไม่มีทางท้องฟ้าจะเป็นสีอย่างนั้นได้ นี่คือ continuity ช่วงเวลาที่ผิดพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่ามันคนละเวลากันเลยที่อาโนอยู่มันตอนมืดแล้วแต่ช็อตที่ Predator มันกระโดดลงมาเรายังเห็นท้องฟ้าสว่างอยู่เลยนะครับ ต่อไปไม่ใช่ continuity แล้ว 5 งู ช็อตที่อาโนกำลังตามหาศพของฮอว์กินนะครับ เราเจอว่ามีช็อตหนึ่งที่เห็นมีงูอยู่นะครับซึ่งนั่นคืองูเหลือมและมันผิดยังไง ป่าที่อาโนไปสู้เนี่ยมันคือป่าในอเมริกาไม่มีงูเหลือมในป่าอเมริกานะครับเราเจอว่ามันคืองูเหลือมตัวเริ่มเทิ่มเลยนอกจากว่ามีคนเลี้ยงแล้วไปปล่อยป่านะครับซึ่งมันก็มีแหละอาจจะเป็นแบบ คือแบบอาจจะมีคนเลี้ยงแล้วโตเกินไปก็เลยไปปล่อยก็ได้เพราะมีประเด็นนี้อเมริกาก็เจอบ่อยนะครับว่าแบบมีงูต่างถิ่นมาแล้วมันไปกินสัตว์ประจำถิ่นนะเนาะ แต่นี่คือยุค 80 เนี่ย 1987 เนี่ยมันไม่น่าจะยังมีปัญหาแบบนั้นละมั้งนะแต่ไม่ว่าถ้าเกิดเป็นงูตามธรรมชาติจริงเนี่ยมันไม่ควรจะมีงูเหลือมในอเมริกานะครับในป่าอเมริกา 6 อันนี้ก็เป็นความผิดพลาดทางด้าน plot hole นะครับ เราเห็นว่าอาโนนั้นสามารถไม่ให้ Predator มองเห็นในการเอาตัวจุ่มโคลนใช่ไหมตอนที่ Predator ขึ้นฝั่งมาแล้วไม่เห็นอาโนอ่ะซึ่งเอาจริงอินฟราเรดมันเนี่ยมันก็น่าจะพอมองเห็นอาโนได้บ้างแต่ก็พอเข้าใจได้ว่านี่เป็นพล็อตของเรื่องเนาะให้ Predator เนี่ยมองไม่เห็นอาโนบ้างมันเป็นการล่องหนสลับกันเนาะแต่มีจุดหนึ่งที่ Predator ควรจะมองเห็นและอันนี้คือผิดพลาดมากคือต่อให้มีโคลนบังตัวจน Predator มองไม่เห็นแต่ตาอาโนมันไม่ได้บังโคลนด้วยตาของอาโนมันก็ปล่อยความร้อนได้เหมือนร่างกายทั่วไปแหละดังนั้น Predator มันควรจะเห็นตาของอาโนบ้างนะครับ แต่พล็อตมันมาอย่างนี้แล้วเนาะจะให้อาโนแบบหลับตาทั้งเรื่องแล้วมองไม่เห็น Predator ฟังเสียงเดียวนี่ก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเกิดทำตามกฎที่ว่าโคลนบังตัวแล้ว มันปิดความร้อนได้หมดเนี่ย ตามันไม่โดนโคลนไง 7อันนี้ก็คือกึ่ง continuity นิดหน่อยแต่ก็แปลกดีอาจจะเป็นเพราะฉากนี้เขาลดความรุนแรงลงมั้งแน่นอน Predator ขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรงใช่ไหมมีศพโดนถลกหนังโดนควักกระดูกสันหลังออกมากะโหลกออกมานะครับแต่มีช็อตหนึ่งที่ สงสัยเขาไม่มีงบทำหัวคนเทียมละมั้งตอนที่แม็กเนี่ยกำลังจะลอบเข้าโจมตี Predator เขาโดนยิงที่หัวใช่ไหม และช็อตที่ดิลลอนเนี่ยกำลังจะไปหาแม็กแล้วเจอศพของแม็กอยู่ และตอนดิลลอนเนี่ยกำลังจะไปหาแม็กแล้วเจอศพของแม็กเราเห็นว่าเลเซอร์ Predator สามารถยิงท้องของเบรนจนแบบเปิดออกมาแหวกออกมาได้แต่กับหัวของแม็กเนี่ย มันควรจะระเบิดมาเลยใช่ไหมเป็นรูโหว่ก็ได้ แต่ช็อตที่กล้องซูมไปที่หัวของแม็กเนี่ยกลับไม่มีแผลเลยนอกจากเลือดที่กองโดยรอบนะครับคือไม่แน่ว่าอาจจะลดความรุนแรงลงก็ได้ถ้าเกิดจะแบบมีศพหัวคนรูโหว่นี่อาจจะแบบได้เรท X ก็ได้แบบนั้นนะครับ นี่ก็เรท R ก็ถือว่าแรงแล้วนะ หรือไม่ก็ความมีงบมาปั้นหน้าของตัวแม็กเนี่ยให้เหมือนจริงและมีรูโหว่มันอาจจะแบบอาจจะดูลอยเกินไปก็เลยให้ดูแบบนี้ก็ได้นะครับ8อันนี้ก็แปลกดีนะครับภารกิจของดัส ที่ดิลลอนพาไปคือไปช่วยตัวประกันตามที่ดิลลอนบอกใช่ไหม เหมือนจะโดนพวกโจรเนี่ยลักพาตัวไปมีแคมป์อยู่ เราเจอว่าอาโนเนี่ยเห็นตัวประกันคนหนึ่งตายแล้วตัวประกันมี2คนมากลายเป็นภารกิจที่ต้องเงียบใช่ไหมคือแบบลอบเข้าโจมตีเพื่อหาตัวประกันแต่ต่อมาอาโนนี่คือระเบิดฐานระเบิดแหลกลานคือเขาไม่รู้สักว่าตัวประกันมันควรอยู่ตรงไหนนะครับนี่คือกะระเบิดแบบไม่แคร์ตัวประกันใช่ไหมแต่เพิ่งมาถามตอนท้ายว่าแม็กร่องรอยตัวประกันอยู่ไหนเจอตายห่านะครับไม่รู้ว่าไอ้ตัวประกันนี่มันตายเพราะโจรหรือตายเพราะอาโนนะครับคือจริงฉากเนี่ยมันก็มันแหละแต่มันไม่เข้ากับภารกิจไปช่วยตัวประกันนะครับนี่รอระเบิดภูเขาเผากระท่อมคือแบบโอ้โห แต่ก็เลยเนาะฉากเอามันนะครับ
Stick around. Knock, knock. Mac! Yo! Any sign of the other hostage? Found the other guy. He's dead too. You're hit. You're bleeding, man. I ain't got time to bleed.
9อันนี้ก็ ไม่อยากโทษนักแสดงอ่ะฉากนักแสดงที่ต้องมาตายลำบากอยู่นะครับและคือตอนที่เบรนเนี่ยถูกฆ่าแล้วแม็กเนี่ยมาดื่มเหล้าย้อมใจต่อศพเพื่อนนะครับเราเจอว่าตอนแกเปิดถุงศพของเบรนเนี่ยตาของเบรนขยับอยู่คือเขาตายแล้วเขารับบทเป็นศพนะครับแต่เปลือกตาเขาขยับชัดเจนมากนะครับซึ่งในข้อมูลมันมีเพิ่มด้วยว่าชีพจรเขาขยับอันนี้ไม่แปลกอ่ะแหมเขาเป็นคนนะเฮ้ยเขารับบทเป็นศพเขาไม่ได้ตายจริงไอชีพจรตรงคอขยับไม่เท่าไหร่หรอกที่แบบตรงคอมันขยับเพราะว่าเส้นเลือดที่คอมันขยับอันนี้ผมไม่ถือว่าจับผิดเพราะว่าเขาคือนักแสดงเขาไม่ใช่ศพ แต่ไอการขยับเปลือกตาอันเนี้ยค่อนข้างจะผมก็ไม่อยากโทษนักแสดงอะเนาะแต่เป็นว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขาเล่นเป็นศพได้ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ
Goodbye, bro.
และ 10 สุดท้ายนะครับ ตอนที่ แม็กเนี่ยฆ่าแมงป่องที่เกาะโตดิลลอนนะครับแล้วก็เหยียบแมงป่องจนเละเนี่ย ตอนที่ Predator เดินมาสำรวจหมู่บ้านพอประเมินว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีคราบพอยล่าแล้วมันเห็นซากของแมงป่องใช่ไหมแล้วมันหยิบขึ้นมาจับในความเป็นจริง Predator ไม่ควรเห็นแมงป่องเพราะว่า vision Predator เนี่ยมันอินฟราเรดระดับต่ำมันเห็นแค่สัตว์เลือดอุ่นเท่านั้นเห็นความร้อนเท่านั้นแต่แมงป่องเป็นสัตว์เลือดเย็นดังนั้นมันไม่ควรจะเห็นสีของแมงป่องเป็นสีอย่างนั้นนะครับคือต่อเห็นจริงเนี่ย มันก็ควรเป็นสีที่ไม่ใช่สีส้มของความร้อนอาจจะเป็นรูปร่างแมงป่องสีฟ้าก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับ
Thanks. Anytime. Anytime.
และนี่คือจุดจับผิดของ Predator จริงๆมีเยอะกว่านี้มากแต่ส่วนใหญ่จะเป็น continuity ทางด้านฉากต่อฉากมันไม่ smooth กันคือแบบตำแหน่งของตัวละครอาจจะไม่ตรงกันในฉากต่อมานะครับ แต่คิดว่าจุดนี้มันเล็กน้อยมากนะครับผมก็เลยคัดเลือก continuity แค่บางส่วนมากับความผิดพลาดทางด้านนักแสดงศพไม่เนียนอะไรแบบนั้นนะครับก็ประมาณเนาะแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ